ครับวันนี้เรามาแกงเปอะหน่อไม้ครับ ไปดูขั้นตอนครับ นี่คือหน่อไม้ที่เราต้มใส่ยะนางไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะทำการปรุงเครื่องครับอันดับแรกเราก็เตรียมพวกผักก่อนครับ มีชะอมมีมะเขือพวง มีพริก ขี้หนูสวนครับโหระพา ผักอีเลิศ นางเลิศครับ มีชะพูนั่นแหละครับไปใส่ แล้วก็ตำกับข้าวเบื่อครับ ตำข้าวเบื่อใส่พวกพริกพวก กระชายนะครับ โอเคครับตำก่อน พริกกับกระชายลงไปครับ ตำใส่ข้าวเบื่อครับ ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ใส่หอมกระเทียมแดงลงไปครับ ตำหยาบๆครับ ครับ ตำให้แตกๆพอครับ เรียบร้อยครับ จากหม้อเราเดือดเราก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปครับ กับพริกที่ตำรวมกันเลยครับ ใส่ลงไปเลย คนครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกครับน้ำน้อยไป ที่ข้าวเบื่อสุกแล้วครับเราก็ใส่หมูลงไปหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่เยอะก็ไม่กิน นู้นเราก็ทอดปลาอินทรีไว้ครับ ราดน้ำยำ เดี๋ยวแกงเปิดครับ มาปรุงเครื่องกันเลยครับ อันดับแรกใส่น้ำปลาร้ายั่วกลิ่นไปก่อนครับ นี่ครับน้ำปลาร้าเรา พอก่อนครับเดี๋ยวเค็ม เหมือนเดิมครับตามสูตรนะครับ ใส่ลงไป ความนัวก็ใส่ลงไปครับ คนครับ หลังจากรสชาติได้แล้วครับ เราก็ใส่นี่เลยมะเขือพวง ใบมะกรูดต้นหอมพริก เม็ดลงไปลูกโดดลงไป ตามด้วยชะอมครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ตามด้วย ใบเชื้อพลูครับใส่ลงไป แล้วก็ใส่พร้อมกันนั่นแหละครับมาโหระพา ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมดครับ กดลงใช้ได้ครับ เพราะรสชาติมันใช้ได้แล้ว ครับ เรียบร้อยครับตักเสิร์ฟครับ แกงเปอะนายดอนครับ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มปลาอินทรีครับ น้ำยำราด ตักเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาตักแกงเปิดครับ กินข้าวแล้วครับ นี่ครับ ตอนแรกตักหน่อไม้ก่อนครับ ตามด้วยลูกโดด ตามด้วยผักครับ ครับผักชะอมครับ พอแล้วครับ แค่นี้ก่อนครับ โอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ แกงเปอะหน่อไม้ครับ ใส่จานนี่แหละครับ จะได้มองเห็นครับ ไปลุยลุยลุย กินกัน มา มา มากินข้าวกันครับ วันนี้ก็มีทอดปลาอินทรีราดน้ำยำครับ แกงเปอะครับ นายดอนครับ บรรยากาศหลังบ้านเหมือนเดิมครับ ครับ ลุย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  ว่าหลายใหญ่ห้าง ฝูงบินต่ำมาละ วนเวียนแถวนี้แล้วก็กดระเบิดได้เลย